สวัสดีค่ะน้องเต้า พี่แตงกวาและ TangkwaPotter มาแล้ว ต้อนรับเข้าสู่ดินแดน Lovely Roblox ของเรา วันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับน้อง FC ค่ะ มายัง map ที่มีชื่อว่าพม่า Water Festival ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันร้อนเอามากๆ แล้วก็ใกล้สงกรานต์แล้ว ก่อนที่เราจะไปฉีดน้ำปิ้วๆกันเนี่ย แวะขึ้นมาทำปกบนนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีเจดีย์สีทองสวยมาก เหมือนน้องเต้านะไตของเราเนี่ยเน็ตจะหลุดไปนะคะ เดี๋ยวรอน้องแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้มาแล้วค่ะ ครบองค์ประชุมแล้ว เซลฟี่ได้ ถึงจะเป็นแค่สงกรานต์ทิปในเกมค่ะ แต่เราเนี่ยก็จะเล่นน้ำแล้วก็แดนซ์ไปด้วย เรียกได้ว่าน้องๆ FC ของเราเนี่ยสุดเหวี่ยงกันไปเลยโดยเฉพาะน้องเก่ง พี่เป็นหนึ่งคนค่ะที่ช่วงสงกรานต์เนี่ยจะไม่ได้ออกไปเล่นน้ำในที่สาธารณะแบบนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็คนเยอะ ดังนั้นการเล่นน้ำทิพย์ในเกมเนี่ยตอบโจทย์เหมือนกันนะ ตอนนี้น้องเต้านะไตหรือพ่อหนุ่มทันจิโร่ของเราเนี่ยก็ขึ้นมาร่วมแดนซ์ด้านบนเวทีกับพวกเราแล้วนะคะ มาทุกคนจัดไปเต็มที่เลย ที่จริงเนี่ยเพลงในแมปนี้เนี่ยมันมากนะคะ เป็นเพลงพม่าด้วย แต่ไม่กล้าเปิดค่ะกลัวติดลิขสิทธิ์ เฮ้ยมีการขิดได้ด้วยนะคะไม่รู้ว่าผู้เล่นคนนั้นเนี่ยเขาโดนอะไรนะ หรือว่าน้ำในกระบอกปืนฉีดน้ำเนี่ยมันจะมีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลืมเอ่ยไป TangkwaPotter วันนี้เนี่ยมาในชุดไทยค่ะงบประมาณทั้งหมด 5 Robux ซึ่งได้มาจากยอดเงินที่น้องๆซื้อเสื้อพี่ ตั้งแต่ลงชุมชนไปเนี่ยที่ขายได้มาประมาณ 12 Robux นะคะอาจจะไม่มากมายแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย หลังจากที่ออกมาจากด้านในฟิตเนสเนี่ยด้านนอก map ก็เป็นช่วงมืดพอดีค่ะให้ตายสิเวลาเดินไวชะมัด ว้าวตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นลิฟต์นะคะเดี๋ยวลองขึ้นไปดีกว่า เป็นเหมือนลานเบียร์นะคะซึ่งอยู่ด้านบนสุดของดาดฟ้าตึก เล่นน้ำสงกรานต์มาเหนื่อยๆเนี่ยก็มีเครื่องดื่มให้บริการด้านนี้ด้วย ตอนนี้น้องเก่งเนี่ยได้รถยนต์มาคันนึงนะคะพี่ก็เลยติดรถเขาไปด้วย แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าการบังคับรถยนต์ใน Roblox เนี่ยมันยากมากถ้าเทียบเท่ากับในเกมซากุระ ในที่สุดโชเฟอร์เนี่ยก็สามารถหักหัวเลี้ยวได้สำเร็จนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วคอแห้งจังเลยเราก็เลยมาซดอเมริกาโน่ที่ร้านนี้ค่ะ และตอนนี้น้อง FC ของเราที่ตามหาพี่จนเจอแล้วเนี่ยก็คือน้องเกี๊ยวซ่าค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันกระดานเล่น XO นี่นา อีกคนนะคะที่ตามหาพี่จนเจอแล้วเนี่ยก็คือน้องแบท หลังจากนั้นเนี่ย TangkwaPotter ก็ลุกมาที่สนามฟุตบอลนะคะจะเอาลูกบอลไปเล่นแต่ว่ามันไปไม่ได้มันติด นี่ดูป้ายของน้องเกี๊ยวซ่าตอนนี้สิคะน่ารักมากเลยเกี๊ยวซ่าเป็น FC พี่แตงกวา แมปนี้นะคะนอกจากจะมีปืนฉีดน้ำเนี่ยเรายังสามารถเขียนป้ายได้ด้วย ไหนๆก็สามารถเขียนป้ายได้แล้วนะคะงั้นเราเนี่ยมาหาเสียงกันดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยเสียงรถแห่ติดหูมากๆนี่เต้าหมาโปรดเลือกเบอร์5พี่แตงกวาเท่านั้นนะ จะบอกว่าน้องๆของเราเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะเล่นมาก็เล่นด้วยมีการชูป้ายด้วยนะว่าเลือกเบอร์5เท่านั้น แล้วคุณล่ะคะจะเลือกเบอร์อะไรหรือว่าเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับทีมงาน Roblox Sound ของเรา ถ้าใครได้ติดตามชมต่อเนื่องเนี่ย feel แบบนี้เราไปที่แบบบ้านสวนมาแล้ว เฮ้ยเหนื่อยจังเลยเต้า เรามานั่งพักที่สวนสาธารณะสักหน่อยนะ และตอนนี้นะคะเราก็มาฉีดน้ำปิ้วๆใส่หน้าพ่อค้ากัน เต้าหมามาอีกแล้วค่ะ แต่ดูท่าว่าเต้าหมาเนี่ยจะไม่ใช่คนไทยนะ ตอนนี้ก็ท้ายคลิปกันแล้วนะคะ เรามาฉีดน้ำผู้คนเป็นการปิดท้ายกัน ก็ขอสุขสันต์วันสงกรานต์กับทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย บอกตรงๆนะคะ ระหว่างพากย์คลิปนี้เนี่ยพากย์ไปแล้วก็ง่วงไปนะ ดังนั้นช่วยกันส่งกำลังใจให้พี่แตงกวาด้วยการกดไลค์กดแชร์ค่ะ และสำหรับ FC ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเสมอนะ ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปของเราฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้ดินแดน Lovely Roblox ของเราด้วย มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย